สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกิก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวเนี่ยนะคะที่หลายๆคนนะคะก็ได้มีการติดตามแล้วก็ได้มีการพูดถึงกันอยู่แล้วนะคะสำหรับยูกินะคะอย่างที่เราเนี่ยทราบกันดีว่าช่วงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าคิวงานของเธอเนี่ยแน่นมากๆเลยนะคะแล้วก็แต่ละงานนะคะหลายๆคนเนี่ยก็ต่างได้มีการติดตามนะคะแล้วก็ต่างได้มีการพูดถึงสำหรับผลงานนะคะของยูกิเนี่ยอยู่ตลอดนะคะแล้วก็อยู่เรื่อยๆเลยนั่นเองนะคะแล้วก็ยูกินะคะเธอเองก็มักจะมีการออกมาพูดถึงนะคะงานแต่ละงานที่แฟนๆเนี่ยไปติดตาม support ซึ่งแต่ละงานนะคะเราก็จะเห็นเลยนะคะว่ายูกิเนี่ยเธอก็แกะเพลงใหม่ตลอดเลยนะคะมีเพลงใหม่ๆเนี่ยไปให้แฟนๆฟังที่หน้าเวทีกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆตลอดเลยนะคะซึ่งแฟนๆก็ถือได้ว่าเยอะมากๆเลยนะคะที่ไปติดตามรอชมผลงาน แล้วยูกิเองนะคะเธอก็จัดเต็มนะคะทุกงานเนี่ยได้อย่างดีนะคะแล้วก็เราก็จะเห็นเพลงนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงแนวหมอลำนะคะเพลงลูกทุ่งอินดี้หรือว่าเพลงฮิตต่างๆในช่วงนั้นเนี่ยนะคะเธอก็จะมีการนำไปร้องนะคะให้กับแฟนๆฟังที่หน้าเวทีนะคะเพื่อมอบความสุขให้กับแฟนๆที่อยู่หน้าเวทีนั่นเองแล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะคะยูกิเองเธอก็มักจะมีการมาพูดถึงนะคะว่าเธอเนี่ยเป็นคนชอบแบบว่าฟังเพลงใหม่ๆแกะเพลงใหม่ๆเนี่ยอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะจำเนื้อได้เร็วนะคะเราก็จะเห็นเลยนะคะว่าบางครั้งเนี่ยเพลงใหม่เพลงฮิตใหม่ๆเนี่ยเธอนะคะก็สามารถแกะแป๊บเดียวนะคะแล้วก็นำไปร้องบนเวทีเนี่ยได้อย่างดีเลยนะคะก็เลยทำเอาแฟนๆเนี่ยชื่นชอบแล้วก็มีหลายๆเพลงนะคะที่แฟนๆเนี่ยชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นเอาไปตัดลง TikTok YouTube นะคะเราก็เห็นกันนะคะว่ายอดวิวแต่ละเพลงเนี่ยพุ่งเร็วมากๆก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่มาแรงมากๆเลยนะคะในทุกๆคอนเสิร์ตก็จะมีแฟนๆคอยไปชมแล้วก็คอยไปเชียร์เนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วก็อย่างล่าสุดนะคะเหมือนว่าเธอเองก็จะได้มีการแกะเพลงเกาหลีนะคะสำหรับยูกิซึ่งยูกิเองนะคะเราก็มักจะเห็นเธอเนี่ยก็มีการร้องเพลงไม่จะไม่ว่าจะเป็นเพลงสากลเพลงเกาหลีเพลงญี่ปุ่นเนี่ยเธอก็มักจะมีการแกะเพลงมาร้องนะคะแล้วก็มีการอัดคลิปลงไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า TikTok เนี่ยอยู่ตลอดเลยเธอเองก็ได้บอกนะคะว่าเธอเนี่ยชอบแกะเพลงชอบฝึกร้องเพลงเกาหลีชอบฝึกร้องเพลงญี่ปุ่นเพลงสากลเนี่ยอยู่แล้วนะคะเป็นเพลงที่เธอเนี่ยชอบหรือว่าเธอเคยฟังเนี่ยเธอก็จะมีการแกะนะคะแล้วก็นำมาร้องเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะเราก็เห็นกันแล้วยูกิเองนะคะเธอก็ได้มีการพูดถึงนะคะว่าเพลงของเธอเนี่ยนะคะก็คือแบบว่าเธอเนี่ยก็มีการแกะใหม่ๆอยู่ตลอดแล้วเธอก็ชื่นชอบอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วยูกินะคะเธอเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เราเนี่ยก็ได้เห็นนะคะว่าเธอเนี่ยนะคะก็จะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ TikTok เกี่ยวกับคลิปร้องเพลงของเธอ ยิ่งถ้าแบบช่วงไหนที่เธอแบบว่าว่างๆอย่างนี้นะคะแต่ว่าน้อยมากที่เราจะเห็นเธอว่างเพราะว่าคิวงานเนี่ยแน่นจริงๆนะคะเธอก็จะมีการแบบว่านำคลิปนำอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมาลงให้แฟนๆได้ฟังแล้วก็แกะเพลงต่างๆนะคะซึ่งแฟนๆก็ชื่นชอบมากๆเลยเพราะว่าปกติก็จะเห็นเธอร้องเพลงบนเวทีเป็นแนวเพลงหมอลำเพลงลูกทุ่งเพลงฮิตต่างๆแต่ว่าถ้าแบบว่าเป็นช่วงที่เธอเนี่ยนะคะอยากจะแกะเพลงใหม่ๆนะคะเพลงสากลต่างๆเธอก็จะมีการแกะนะคะอย่างครั้งนี้ก็เป็นเพลงเกาหลีนั่นเองนะคะเราก็ได้ติดตามกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่ายังไม่ได้ฟังก็สามารถไปดูได้นะคะที่ Facebook ส่วนตัวของเธอนะคะเธอก็มีการแกะเพลงนี้นะคะลงก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงเกาหลีที่เพราะมากๆสำหรับเพลง Always Yun Always นะคะของยุนมีแรนั่นเองนะคะก็ไปฟังกันได้นะคะและนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ